รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณโจ๊กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ ไม่ต้องพูดเยอะครับ แต่งองค์ทรงเครื่องไม่ยอมถอดซะขนาดนี้
พร้อมเลยอ่ะ
<laughs> ไง
ผมบอกเลยนะ
อ่าฮะ
วันนี้
ครับ
แม่งบ้า
ทำไมก็คุณบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวมีแนวทัวร์ลง touring เงี้ยวันนี้ผมก็เตรียมตัวเลยเดี๋ยวไปอยุธยาไปสระบุรีหรือว่าขี่ touring ไปเที่ยวไหนวันนี้
ช่วงนี้นะ
อ่า
อย่าข้ามต่างจังหวัดเยอะ ให้หน่วยงานราชการเขาทำงานเต็มที่
ฮะ
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาขี่ touring จากบ้านหลังที่สอง
ครับ
AAS Harley-DAVIDSON ที่วิภาวดี
ไปไหนไปแค่รอบๆเมืองนี่เหรอไปแค่
ผมจะพาไปสุขุมวิท A Square
เอ๊ะแถวนั้นมันคุ้นๆเหมือนจะเป็นบ้านหลังที่สาม
มันมันมันต้องไป
<laughs> เอาเหรอ
คือผมบอกเลยว่ามันต้องไปเพราะเหตุผลเพราะ
ครับ
มันมีเรื่องที่น่าสนใจรออยู่ตรงนั้น
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวผมพาไปนี่ผมบอกก่อนเลยนะว่าอลาอลัง
ครับ
ใครที่อยากเห็นฮาร์เลย์ custom อยากเห็นฮาร์เลย์แต่งต้องไป
อ่าฮะ ต้องไปเลย
เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวตามไปครับรับรองว่าทริปนี้ลุยไปในเมืองรอบๆกรุงเทพนี่แหละขี่ touring ก็สนุกได้ครับ
ครับ
สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ ได้ไหม
ชุ่มฉ่ำใช้ได้ไม่ใช่ฝนนะ <laughs> เออ
ผมบอกเลยนะเส้นทางเนี้ย
ครับ
ถ้าคุณคิดว่าคุณขี่บิ๊กไบค์
เออ
แล้วถ้าคุณบิ๊กไบค์ไม่พอถ้าคุณคิดว่าคุณขี่ฮาร์ลีย์ขี่ฮาร์เลย์เนี่ยนะ
เออ
บางจริงๆต้องบอกเรียกให้ถูกเรียกฮาร์ลีย์นะแต่เราติดปากว่าฮาร์เลย์ฮาร์เลย์
ฮาร์ลีย์แต่ว่า ฮาร์เลย์ฮาร์เลย์
เอาว่าแล้ว touring นะ
ที่มีไซส์ขนาดนี้นะ
เออแล้วคุณอยากรู้ว่าเฮ้ย
อืม
skill เราพอไหวไหมวะ
เอออันนี้อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้
ใจเราได้ไหมวะ
เออ
ผมแนะนำเส้นนี้ครับ อโศกมนตรี
<laughs> อ่ะหรือเส้นสุขุมวิทเส้นอโศกเนี่ยเออ
เออ
เฮ้ยแต่ผมบู
ทัว touring Electra Glide นี่ขี่แบบ
ชิลเลย
นึกว่าขี่รถเกียร์ automatic
เอาจริงนะผมผมดูข้างหลังเราตอนคุณเออทักษะคุณโอเคนะได้
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ต้องแบบว่าเอาขาลง แต่คุณได้ท่อช่วย
ท่อกองกล่องนี่ช่วยได้เยอะนะ
<laughs> ช่วยได้เยอะแนะนำแนะนำครับ
ช่วยได้เยอะ แต่ว่าสุดท้ายก็มาถึงจุดหมายปลายทางครับที่นี่มาอยู่ที่เขาเรียก A Square
A Square
A Square เนี่ยอยู่ใกล้ๆ
พระรามสี่บิ๊กซี
Big C ปากซอยเป็น
อ่าฮะ
Big C พระรามสี่
ครับ
พอเลี้ยวตรงแยกคลองเตยตรงตึก เอฟ ไอ ไอ ปุ๊บมาเห็น Big C ปุ๊บเลี้ยวเข้ามาเลย
โอ้โหให้
แล้วก็อยู่ซ้ายมือเลยจริงๆเวิร์กนี้แต่ก่อนเนี่ยโจ๊กเขาบอกว่าเวิร์กนี้เป็นเวิร์กของแบบพวก automotive อยู่แล้ว
โอ้โหใช่เลยครับใครที่แบบว่าชอบมอไซค์ work เนี่ยรวมทั้งรถยนต์สายซุปเปอร์ซุปเปอร์คงซุปเปอร์คาร์เนี่ย work นี้เลย
เยอะเลยนะ แต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิมครับ เพราะว่า
คุณพามาเปิดโลกทัศน์ใหม่
ตรงนี้ได้กลายเป็น ฮาที่ต้องบอกว่าเดิมเนี่ยเป็นโชว์รูมฮาร์เลย์อยู่แล้ว
อ่าฮะ
แต่ว่าวันนี้
ครับ กลายเป็น บ้านหลังที่สาม
มันจะกลายเป็นบ้านหลังที่สามครับคุณผู้ชม
<laughs> เออ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมาอยู่ภายใต้การดูแลของ
อ่ะ อ่าฮะ
AAS Harley นะครับแต่ว่าเขามีชื่อเต็มอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมนัดพี่แบงค์เขาไว้
ครับ โอ้โหพี่แบงค์
พี่แบงค์นี่บอกเลยว่าแบงค์ท่อกองกล่อง
โอ้โหนี่นิก nickname ก็เลยนะเนี่ย
นี่นี่นี่ผู้อยู่เบื้องหลังจริงๆ
ใช่
นะเดี๋ยวจะเป็นยังไงแล้วเขาบอกว่าที่นี่มันจะมีลักษณะที่โดดเด่นสไตล์ที่แตกต่างยังไง
ครับ
เพื่อคนที่สนใจมอเตอร์ไซค์ Harley-Davidson เนี่ย
อือฮึ
นะครับบอกว่าเฮ้ยอยู่ในเมือง
อืม
มาชมที่นี่ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วแต่ละโซนน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวผมพาคุณเข้าไปดีกว่าเพราะว่าตรงนี้อย่าอยู่นาน
ทำไมครับ
เปลืองพลังงาน
เองคุณ
สวัสดีครับ
ผมบอกแล้วคนนี้นะครับ
แบงค์ท่อกองกล่อง
ผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่เบื้องหลังทุกทริปของการเดินทาง
ครับผม
stage หนึ่ง stage สองนี่
แบงค์จัดให้นะครับ
แบงค์จัดให้อืม
ถามก่อน
อืม
ปกติเนี่ย
ครับผม
เมื่อกี้ผมบอกโจ๊กแล้วว่าผมจะพามาที่นี่ โจ๊กเขาบอกเขาเคยเห็นอยู่แล้ว
อืม
ว่าที่นี่มีโชว์รูมของ Harley Davidson
ครับ
แต่ว่าวันนี้ทำไมเราถึงมาที่นี่
อ๋อก็คือตอนเนี้ยครับที่ Metro เนี่ยก็คือเป็นใช้ชื่อว่า AAS METRO HARLEY-DAVIDSON แล้วครับก็คือคอนเซปต์ก็คือเป็นศูนย์แบบกลางใจเมืองแบบรองรับคนแถวพระรามสองบางนาสุขุมวิทอะไรเงี้ยครับก็คือแบบคนอยู่แบบรอบๆที่แบบไม่ได้อยากเข้าเมืองแบบผ่าทุกที่อะไรเงี้ย
อืม เพราะฉะนั้นเราเราจะเรียกที่นี่เต็มๆว่าเป็น AAS
Metro
Metro
Harley-DAVIDSON
เพราะฉะนั้นที่ที่เรามีมีพัทยาแล้ว
อ่าครับผม
มี Harley AAS Davidson of Bangkok ตรงวิภาวดีเป็นที่ที่สองอันนี้เป็นที่ที่สาม
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ลืมลืมไม่ได้เลยคือสยามพารากอน
อ๋อ
อืม
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นอัน
ใช่
ใช่
นั้นอันนั้นมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น shop shop ขาย
เสื้อผ้าแล้วก็จะมีรถรถไปโชว์บ้างใช่ครับ
เสื้อผ้ามา ไปโชว์อ๋อแต่ว่าคือก็
อืม
เป็นเครือเดียวกัน
รับจองเหมือนกันไหม
รับจองเหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจจริงๆไปไปพารากอนก็ได้
ใช่ครับ
อืม
ก็เหมือนกับเป็นไลฟ์สไตล์ไปเดินเที่ยวแวะเข้าไปดูหาตามหาข้อมูลอะไรก็ได้
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวก่อนที่นี่มีรถให้ลองเหมือนที่วิภาวดีไหม
เหมือนกันครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้ย
ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้
ตรงนี้
ก็คือ
อืม
ครบวงจรเหมือนเดิมครับ
โอ้โห
ขายรถ
อืม
มีของแต่งมีเสื้อผ้าแล้วก็มี service
โอ้โห
ที่จอดกว้างขวางรถมีให้ลองเยอะเหมือนเดิม
อืมสุด
ใช่
ที่ที่สำคัญวันนี้พามาเนี่ยต้องถามหน่อยว่า
ยอด
แบ่งเป็นกี่โซนกี่ส่วนยังไงบ้างในเนี้ย
ก็ปกติแหละครับก็เริ่มจากอ่าพื้นที่การขายก็คือเป็นโชว์รถครับแล้วก็มีในส่วนของ
ครับ
พี แอนด์ เอ ก็คือของแต่ง
อืม
แล้วก็ จี เอ็ม ก็คือ General Merchandise แล้วก็ในส่วนของชั้นสองครับจะเป็นอ่าส่วนของ
ครับ
Service ก็คือแบ่งโซนกันชัดเจนเลย
ทำไมคุณเอา service ไปไว้ชั้นสองผมคือที่ผมข้องใจคือปกติ service เนี่ยมันต้องง่าย
เอารถเข้าเลย
เออเอารถเลย
อืม
ก็คือถ้าแยกแยกโซนกันมันจะดูแลง่ายกว่าครับอย่างเช่นแบบอ่ะลูกค้ามารับลูกค้าก็แบบพักอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราก็แบบเอารถขึ้นไปเช็คข้างบน
อ๋อ
service ให้
นี่อย่างนี้จะ
อืม
อืม
เหมือนวิภาวดีป่ะเนี่ยลูกค้าเอาขึ้นชั้นสองเราลูกค้าไม่เห็นรถสิ
อืมจริงๆขึ้นขึ้นไปดูได้ครับแต่ว่าในส่วนของแบบมันจะเป็นห้องกระจกก็คือ
อ๋อ เออดีดีดี
ในส่วนของเวิร์กช็อปอาจจะเข้าไม่ได้แต่ว่าคุณก็แบบ
อืมแต่ว่าลูกลูกค้าเห็น
เห็นใช่
อันนี้ก็ชอบนั่งมองผ่านกระจกนี่
อ้าวก็จะได้
<laughs>
ชอบ
ดูแบบว่าเออเขา service ยังไงมีรถหลากหลายมาอะไรเงี้ยอืม
แหม อืม ทีนี้มาถึงโซนนี้เนี่ยผมเตะตาคันนี้บ้าง
ครับผม
ให้พี่แบงค์พูดถึงคันนี้ให้ฟังหน่อย คันนี้เป็นรุ่นไหน
อันนี้
ผมรู้
ยังไงครับ
เหมือนกับที่คุณขี่เลยอันนี้แน่นอน
เฮ้ยไม่เหมือนไม่เหมือน
อ้าวเหรอยังไงบ้างอ่ะ
อันนี้จะเป็น Street Glide Special ครับสองพันยี่สิบ
ครับ
ครับ
ก็คือเอาพูดง่ายๆคือตัวนี้ประกอบไทยแล้ว
ตัวนี้ประกอบไทยเหรอ
ใช่ครับ
ราคาก็ถูกลงเลยดิ
ถูกลงครับก็หายไปโดยประมาณ สองแสน
อืม
ขีดตัวเลขง่ายๆตีง่ายๆก็คือถ้าเทียบกับ
มีความพิเศษยังไงแบงค์รุ่นนี้
Street Glide ธรรมดามัน
อือฮึ
ครับ
คือเครื่องมันจะใหญ่กว่ากระเป๋าจะได้ไซส์ที่ยาวกว่า
ครับ
แล้วก็เครื่องเป็นสีดำล้อจะเป็นล้อทรง Prodigy Wheel ครับเป็นล้อลายใหม่ของปี
อืม
สองพันยี่สิบ
อืม
วิทยุและหน้าจอใหม่
อันนี้คือ อันนี้คือ full option มาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ นี่คือ standard เลยใช่ครับ
มีวิทยุมีอะไร full อย่างนี้เลยนี่ standard เลยเหรอ
ใช่ครับก็ผมจะบอกว่ามันก็ วัยรุ่นขึ้น
อืม
อืม
จาก Touring สมัยก่อน
ครับที่ผมผมชอบนี้ กระจกที่คุณบอก คือมันอยู่เหมือนกับอยู่เหมือนคล้ายๆลักษณะเหมือนรถสปอร์ตอะ
อืม
อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย detail ทุกอย่างอยู่ในนี้ แล้วก็มีหน้าจอมาให้ด้วย
หลายคนที่ไม่เคยใช้วิทยุอย่างเงี้ย มันฟังได้เอ่อเสียงมันโอเคอยู่
โอเคครับก็คือมันแบบออกแบบให้เส้นเสียงอะผ่านหูเรามากที่สุด
อืม
ก็ต่อบลูทูธต่ออะไรได้อย่างเช่นมีแบบแอปเป็น JOOX อะไรเงี้ยครับก็ต่อ
อือหือ
เอาเหรอต่อได้เลยเหรอ
ฟังในนี้ได้เลย ใช่ครับ
เออแจ๋วเว้ย
เออดีดีดี
นี่ไม่ต้องมานั่งอยู่ในเนี่ยต่อบลูทูธอยู่ในหูเนี่ย
ใช่
กดไปกดมา อันนี้สบาย
<laughs> ครับ
เออฮะ
นะครับ
ผม
นอกจากคันนี้แล้วเนี่ย
อืม
ผมเดินเข้ามาเนี่ยนะ รถมันเยอะไปหมดพี่แบงค์ที่เนี่ย
ครับ
ละลานตามากเลย
มีครบทุกซีรีส์เลยไหม
ใช่ครับทุก Family ครบหมดเลยครับ Sportster Softail Touring
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจมาที่เนี่ยก็จะเห็นต้องบอกว่าทุก Family ของของ Harley เอ เอสมีหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อือฮึ
ที่สำคัญเลยคือผมจะบอกว่ามีหลากหลายสีหลากหลาย option ด้วยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมาปุ๊บคุณได้เห็นของแล้วคุณก็ได้ลองขับไปด้วยนะครับ
อืม
ส่วนด้านหลังเนี่ย
โอ้โห
ละลานตามาก มีทั้ง เสื้อผ้าของแต่ง เดี๋ยวผมต้องชแวบเข้าไปดูหน่อย สนับสนุนโดย พี ที ที Ultra Frost Diesel Premium จาก พี ที ที Station สวัสดีครับพี่น้อยครับ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอือฮึ
ผมจะบอกว่าพี่น้อยเนี่ยตำแหน่งนี้ครับ Senior Consultant Specialist แต่ผมเรียกพี่น้อยสั้นๆว่า Expert
ง่ายๆเลย
เออ แล้วก็ต้องให้พี่น้อยเล่าหน่อยว่ากว่าจะได้ตำแหน่งนี้
อือฮึ
มันต้องผ่านอะไรบ้างครับ
เอ่อกว่าจะได้ตำแหน่งนี้มาก็เป็นเรื่องที่สาหัสสากรรจ์พอสมควรนะฮะเพราะว่าต้องผ่านการ
อือฮึ ครับ
train การอะไรจากฮาร์เลย์มา
ครับ
แล้วก็มา จากประสบการณ์ด้วยว่าอ่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรมาแล้วเราก็เก็บสะสมข้อมูลมา
อือฮึ
อ่าเพื่อพอวันนี้มีปัญหาอะไรใหม่ๆมาน้องๆ
อือฮึ
หรือว่าลูกค้าอะไรก็จะเข้ามาปรึกษาเพื่อ
อืม
อืม
แก้ไขให้ตรงจุด
ครับ
อือฮึ
อ่าไม่ใช่แบบว่า
ก็เรียกได้ว่าพี่น้อยเป็นเหมือนแบบ
ทุกอย่างแบบว่าเปลี่ยนทุกอย่างแล้วนะ
dictionary ปัญหาของฮาร์รี่อะเจอมาเจอเจอมากันหมด
อืมอืม คัมภีร์เลยจะบอกว่านี่เป็นคัมภีร์
คือรู้รู้เรื่องทุกอย่าง
อ่า
นี่ถ้าจอหงวนต้องบอกบูและบุญ
ของ
นี่เป็นคัมภีร์ครับ
<laughs> แต่ว่ารู้หมดไม่ไม่เชิงฮะ
โอ้โห อือฮึ
ว่ามันมันเพราะทุกอย่างมีของใหม่เข้ามาเรื่อย
กว่าจะมาเจอกว่าจะมาเจอพี่น้อยได้เนี่ยรถมันต้องอาการประมาณไหนถึงถึงจะมาถึงมือพี่
ๆอ๋อทุกอย่างฮะลูกค้ามีปัญหาอะไรโทรเข้ามาปรึกษาได้ เอ่อในการขี่ตั้งแต่การใช้งานอะไรเลย
อืม
โอ้
อ่า
ซื้อรถไปหนึ่งคันบาง option ไม่รู้ใช้ยังไง
อืมอืมอืม
อ่า
ติดขัดอ่าอย่างนี้คุณก็ถามได้
อืม
ใช่
เอารถมา service ผลปรากฏว่าทีม
อืม
service ผลค้นพบว่าเอ๊ะอาจจะเกิดปัญหาตรงนี้อย่างนี้
อืม
ก็พี่น้อยก็ให้คำปรึกษา
ครับ
เพราะนั้นไม่ใช่ว่าแต่ลูกค้าอย่างเดียวไงเพราะนั้นเพื่อมาตรฐาน
อืม อืม ครับ
ผมถึงบอกว่าเราเรียกผมจะเรียกสั้นๆตำแหน่งนี้ว่าเป็น expert
expert
เพราะว่าเขาจะรู้ว่ามาตรฐานของของรถเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้
อืม
เพราะนั้นเนี่ยทั้งช่างก็ดีเรียกว่ารอบตัวเลย ลูกค้าช่างใครมีปัญหาเนี่ยอย่างที่พี่น้อยบอกคือ ถ้ารู้ไม่หมดแต่หาคำตอบให้ได้นะ
ใช่ หาคำตอบให้ได้เพราะตัวผมเองต้องต้องคอยศึกษาหาความรู้ใหม่ๆตลอด
เออ นี
อืม
อ่า
่
ถ้ากับว่าพี่ก็ต้องยังต้องกลับไปไปอบรมอ่า
ไม่สามารถจะอยู่นิ่งได้ อ่ามีฮะต้องมีพอถึงถึงรอบถึงดีลอะไรอย่างเงี้ยต้องมีกลับไปอบรมด้วย
อืม
อืม
เพราะว่า Product เองก็พัฒนาอยู่ตลอดครับ
อืม
รถแต่ละปีแต่ละปีมันก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ครับทางช่างเองทางเซลล์เองแล้วแต่ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในเหมือนอ่า บริษัทเนี่ยครับก็ต้องแบบไปหาความรู้เพิ่มเติม
อืม
เพราะฉะนั้นมาถึงบุกมาถึงโซน service ทั้งทีนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ถามพี่น้อยหน่อยเพราะว่าบางคนบอกเฮ้ยหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์สักคันหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอาว่าโดยปกติทั่วๆไปมาเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่งแพงไหม
อืม
สองทำนานหรือเปล่าสามมันต้องรื้อรถเราช้ำไหมยุ่งยากขนาดไหนไหม
อืม
อืม
ลองอธิบายหน่อยครับ
เอ่อแพงไหม ถือว่าไม่แพงนะฮะ
ครับ
อืม
เอ่อ
เริ่มต้น
เริ่มต้นตั้งแต่ประมาณสองพันกว่าขึ้น
อืม ก็
เออ
อ่าแล้วแต่พวกนี้แล้วก็
มัน ราคา basic เลย
ใช่แล้วถ้าเราซื้อรถใหม่ในกรณีซื้อรถใหม่นะฮะ
อืม
อ่าตัวรถจะมีรับประกันมี warranty ของของโรงงานเลย
อืม
เนี่ยสองปี
โอ้
โอ
ขี่ขี่
้
unlimit
สบายเลยฮะ
unlimit กิโลนะฮะ
ฮะ
ก็คือ
คุณจะขี่ปีนึงนะคุณจะขี่ละแสนโลเนี่ยก็ยังอยู่ในใน warranty อยู่
โอ้โห
ก็เรียกได้ว่าไม่จำไม่จำกัดระยะทางไว้
นี่
โอ้โห
ง่าย
จำกัดแค่อุปกรณ์บางอย่างแค่นั้นเองพวกผ้าเบรกยางอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ที่
พวกของเสื่อม
อ๋ออันนั้นก็คือต้องเสีย
อุปกรณ์สึกหรอสึกหรอทั้งหลาย
สึกหรอน้ำมันอะไรพวกเนี้ยแค่นั้นเอง
นี่แปลว่าสนับสนุนให้ลูกค้าใช้รถจริง
เออ
อ่า
ใช่ครับ
ซื้อไปต้องสนุกต้องขี่
ซื้อไปต้องสนุกไง
ใช่
เออใช่
ต้องขี่
นะ
ใช่
อ่าค่าใช้จ่ายไม่แพงฮะ
แล้ว
อืม
ถ้าบอกงี้ผมพอเห็นละเริ่มต้นประมาณสองพันก็ถือว่าไม่แพง
อืม
แล้วเวลาทำสมมุติว่ามาตรฐาน service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี้นานไหมพี่น้อย
อ่าโดยปกติแล้วเราเราจะเช็คทั้งหมดรอบคันเลยพอเข้ามาเสร็จครั้งหนึ่งใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
ครับ อืม
ทั้งหมดประมาณกี่รายการที่เช็คอีกยี่สิบสี่ไหม
อ่า อ่ายี่ยี่สิบสี่รายการ
ฮะอันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทางนี้ก็เช็คให้ให้ครบเลย
ใช่ครับไม่ไม่ได้แค่ถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือเราจะเช็ครอบ
โอ้
อ่า
คันให้อีกยี่สิบสี่รายการ
อันนี้ไม่แพงเลยนะถ้าถ้า ไม่แพงเลย
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงแล้วก็แนะนำให้แบบว่าถ้าจะเข้ามาเนี่ยให้โทรมานัดคิวก่อนดีกว่า
ใช่ครับเพื่อความรวดเร็ว
อืม
ใช่เพื่อรวดเร็ว
จะได้ไม่ต้องรอ
นะครับก็ไม่ครับ
ที่สำคัญเลยคือ ไม่จำเป็นต้องซื้อที่นี่ก็ได้
ใช่ครับรับหมด
ฮะ
รับรับหมดรับหมด
งาน warranty งานอะไรเรารับหมด
แล้วก็
ขอให้คุณเป็นเจ้าของรถ Harley-Davidson ที่มีทะเบียนถูกต้อง
อ่า
ใช่
อืม
อ่าต้องพูดอย่างนี้นะครับ
อ่าโอ
ครับ
คือต้องถูกต้องคุณนัดเขาคุณมาเป็นลูกค้าเขาเขายินดีรับคุณอยู่แล้ว
เคโอเค
ใช่เรารับจนถึงขนาดเหมือนอะไรนะ
ไม่จำเป็นต้องซื้อ
restore ล่าสุดพี่น้อยก็เหมือนเพิ่งทำ restore ไปคันหนึ่ง
restore ด้วยเหรอพี่
ฮะ
ใช่ปลุกคืนชีพ
ไอ้ยา
รื้อทุกชิ้นฮะ
ใช่ครับเหมือนแบบเหมือนต่อเล
ทำใหม่
โอ้
โก้ใหม่เลยอะ
อย่างนี้ลูกค้าคนที่ดูโหมีมอไซค์เก่าๆมีฮาร์เลย์อยู่เก่าๆนี่ทางนี้รับหมดเลย
มาโอ้รับฮะยินดีด้วย
แต่ว่าเบื้องต้นเราก็มีการคุยกันอยู่แล้ว
เราเราเบื้องต้นเราเราคุยกันก่อนว่าอ่าคุณต้องต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ใช้ budget เท่าไหร่
อืม
ทำขนาดไหน
เราทำขนาดไหนยังไงคุณต้องการที่จะทุ่มทุนขนาดไหน
อืม
นี่ผมถึง
อ่า
อืม
บอกนี่หน้าที่พี่น้อยเขา
อ่า
คุณมีรถคันหนึ่งคุณบอกว่าให้ผมทำเลย
เราก็ต้องประเมินก่อนเลย
อืม
เออเขาก็
แต่ว่า
ใช่
เลยประเมินก่อน
ก็ทุกอย่างเหมือนสร้างบ้านอ่าจะมีบวกลบนิดหน่อยื
อ ม
อ่าแต่เราพยายามที่จะคุมให้มันมันต่ำกว่ายอดที่เราประเมิน
อืม
เฮ้ยแต่ผมมีรถแต่มันขี้เกียจขี่มาเนี่ยดิทำไงอ่ะ
อ่าโทรติดต่อเราได้ฮะอ่าทางรถศูนย์เรามี
นะ
โอ้โห
มีบริการรับส่งด้วย
โอ้โหครบ
อ่าแล้วก็
ยิ่ง
จริง
ถ้าถ้าคิวคิวไม่ว่าง
ยิ่งช่วง ใช่ยิ่งช่วงนี้เหมือนแบบ
ๆอ
ลูกืค้าก็ไม่อยากออกจากบ้านเท่าไหร่เราก็แบบเรายินดีเข้าไปรับที่ที่บ้านเลยครับแล้วก็มา
ม อืม
หรือหรือประเภทแบบไม่สะดวกมี
service ที่ศูนย์
อืม
touring จะเอามา service รถติดร้อนลำบาก กลัวรถไปโดนเกี่ยวเป็นริ้วเป็นรอยคุณก็นัดเขา
อ๋อยกยกมารับเหมือนกัน
ใช่เป็น
จัดการให้
โอ้โห
เป็นรถตู้มา safety ทุกอย่าง
อ่ามารับเสร็จทำเสร็จปุ๊บกลับไป
อ่า
อืม
กลับไปส่งได้
ส่งให้
โอ้โหสุดยอด
มีจนถึงกรณีแบบ service แบบเบาๆอะไรเงี้ยครับเราก็บางทีเราก็ไป service ที่บ้านให้ได้เหมือนกัน
มีมี service บอกว่า
ฮะ เจอ
เช่นยกตัวอย่างเลยไหม
เจ
อ่า
ไอ้งงงงเลยรับมา
อ
จริง
service ที่เข้าใจแต่ไป service ที่บ้านนี่เช่นอะไร
ๆจะแบบรถสตาร์ทไม่ติดหรืออะไรเงี้ยครับไปเปลี่ยน
อ๋อ
อ่าแบตเตอรี่จอดนานนะฮะ
แบตคร่าวๆใช่
เฮ้ยอันนี้ก็แจ๋วนะ
แต่ผมว่าสายจอดนานเนี่ยผมว่าน่า
ครับ
นี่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 ดี
จะมีปัญ
ใช่
นะ
ไอ้ผมแนะถามแนะนำก่อนสำหรับคนที่มีฮาร์เลย์อยู่แล้วแบบไม่ค่อยได้ขี่เลยซื้อมาไว้จอดเนี่ยอย่างน้อยเขาต้องสตาร์ทยังไงบ้าง
ผมแนะนำควรมีที่ชาร์จแบตสักอันหนึ่งครับ
อืมไม่ใช่แบบว่า
ใช่คือ ไม่ใช่ว่ารถรถฮาร์ลีย์เนี่ยจอดเฉยๆเขาก็ใช้แบตนะ
เขาจะมีระบบกันกัน
ใช่
กันกันกันขโมย
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องไงนี่
อ่า มีมีไฟมีไฟเลี้ยง
ใช่ครับ
แล้วต้องขยับรถมากน้อยแค่ไหนยังไงไหม
ระบบอยู่
จริงๆถ้าจอดเอียงมากๆครับควรจะแบบเอาไปวิ่งสักรอบหนึ่งเพื่อให้รักษารูปยางอ่ะเพราะแบบถ้ามันกดมากๆยางมันก็จะแบบ
อืม เพราะบางคนนี่ไงมีรถอยู่แต่แบบโอ้โหขี้เกียจเออขี้เกียจวิ่งอะมันไม่เดี๋ยวไม่มันขึ้น
อาจจะเสียรูป จอดแบบจอดจริงๆอ่ะ จอดจริงๆอ่ะ
เรียกผม เรียกผม
เออ
เรียกผมได้นะ
เอาเหรอเหรอโทรมาได้โทรมาได้
เออเดี๋ยวผมจะผมจะ service ให้เออ
รับ รับวิ่งให้เออ
ชวนผมก็ได้ครับเดี๋ยวไปขี่กับเพื่อน
เออ
พี่พี่
นะ
นะครับอ่ะก็ฝากคุณผู้ชมนะครับสำหรับคนที่ต้องบอกว่าอยู่ใจกลางเมือง
อืม ครับ อืม
นะครับมีตัวเลือกเพิ่มก็คือที่ AAS Metro แห่งนี้นะครับต้องบอกว่าและในส่วนของ service วันนี้พามาเจอพี่น้อยเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าบางคนบอกเฮ้ยช่าง ทำงานแบบ เปื้อนน้ำมันเครื่องไหม้คุณดูมาตรฐานเขาต้องมีเพราะเรื่องความสะอาดเรื่องมาตรฐานในการซ่อมอุปกรณ์อลงอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือจะเห็นว่าทุกอย่างต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเวลารถเข้ามา
อืม
service เนี่ยคุณมั่นใจได้ในเรื่องของมาตรฐานที่คุณได้รับบริการกลับไปนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้อยมากเลยนะครับขอบคุณ
อืม โอ้โหขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณคร
ครับยินดี
ครับ
ครับ
ับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ